อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้เราเดินทางตี 3 อีกแล้วนะครับ ตี 3 7 นาทีครับ วันนี้เราไปที่ตลาดไทนะครับ คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ไม่รู้ว่าที่ตลาดไทฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่ที่บางบัวทองนนทบุรีมีฝนตกนิดนึง เราต้องเสี่ยงดวงไปครับนี่แหละชีวิตพ่อค้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นู่นฝนตกไหมมีอะไรให้ซื้อหรือเปล่าครับ บรรยากาศตลาดไทช่วงตี 4นะครับ